สถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวาง FM 98.15 เมกะเฮิรตซ์นะคะแล้วก็สวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนบ้านห้วยขวางหมู่ 7 ของเราด้วยนะคะขณะนี้นะคะขออนุญาตเปิดหอกระจายข่าวของชุมชนนะคะเพื่อที่จะ บอกข่าวกับพ่อแม่พี่น้องนะคะว่าสำหรับวันนี้นะคะทาง สถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวาง FM 98.15 เมกะเฮิรตซ์ของเรานะคะมีการ ทำงานนะคะในภาคพิเศษนะคะเป็นการออกอากาศ สำหรับวันนี้นะคะอย่างที่ได้แจ้งคุณฟังไปแล้วนะคะแล้วก็สำหรับช่วงนี้ค่ะนะคะเราจะมีการถ่ายทำกันแบบบรรยากาศสดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการสัมภาษณ์บุคคลหรือว่าสัมภาษณ์ เรื่องราวของการจัดทำสถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางแห่งนี้นะคะแล้วก็จะมีการแสดงดนตรีในแบบสดๆนะคะเล่นดนตรีกันแบบอะคูสติกค่ะนะคะก็จะไล่เรียงนะคะไปตั้งแต่ยุคต้น นะคะยุคต้นๆของวง The แมลงสาบ Project นะคะแล้วก็มาจนกระทั่งถึงการออกอัลบั้มเดี่ยวของทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็น สองท่านที่เป็นสองพี่น้องตระกูลพลเสนนะคะที่ได้ เดินทางในเส้นสายของถนนศิลปะดนตรีนะคะแล้วก็เป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตนะคะทั้งสองท่านค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าสองท่านนี้จะเป็น พี่น้องกันที่ อยู่ร่วมวงดนตรีวงเดียวกันด้วยนะคะแต่ว่า สายทางที่ทำงานนั้นก็แยกกันทำงานด้วยนะคะ ส่วนคนพี่นั้นนะก็มีเส้นทางที่ ไป สร้างคุณงามความดีนะในเรื่องของการ ช่วยเหลือสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปบริจาคสิ่งของให้กับ น้องๆที่อยู่โรงเรียนห่างไกลในถิ่นทุรกันดารนะคะในนามของกลุ่มศิลปะ กลุ่มเสบียงนะคะ เขามีสโลแกนด้วยนะคะเราพอมีเราจะแบ่งปันนะคะนี่เป็นสโลแกนของกลุ่มเสบียงค่ะนะคะวันนี้ก็จะมีหัวหอกนะคะเรียกหัวหอกหัวขบวนนั่นเองนะคะเป็นพี่ต่อเสบียงหรือว่า คุณอดิศักดิ์พลเสนค่ะนะคะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องรู้จักกันดีในนามของนายบุญต่อนะคะของ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตชุมชนบ้านห้วยขวางเนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะเป็น ศิลปินที่ เรียกได้ว่าเป็นน้องชายของพี่ต่อเสบียงนะคะคุณวัลลภพลเสนหรือที่รู้จักกันในนามคุณไก่แมลงสาบนะคะก็อยู่ในวงเดียวกันค่ะนะก็เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าวงทั้งคู่ละค่ะนะคะแล้วก็ มี กิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมอีกแนวหนึ่ง อันนี้เป็นแนวรบด้านวัฒนธรรมนะอาจจะ เรียกได้ว่า เวทีต่างๆที่ เรียกร้องความถูกต้องเรียกร้องของความไม่เป็นธรรมในสังคมนะคะ จะมีชื่อของศิลปินท่านนี้อยู่แถวหน้านะคะคือคุณไก่แมลงสาบนะคะหรือว่าวัลลภ พลเสนนะคะแล้วก็ จนได้ฉายามาแล้วนะคะว่าเป็นศิลปินเพื่อประชาธิปไตยรวมไปถึงมีรางวัลการันตีด้วยนะคะว่า ยืนยันอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่า รับรองผลงานและก็คุณภาพการทำงานของศิลปินท่านนี้นะคะเอาละค่ะนะคะตอนนี้นะคะบรรยากาศใน สถานีนะคะอบอุ่นคลาคล่ำไปด้วยศิลปินแล้วก็พี่น้องที่มาให้กำลังใจนะคะตอนนี้ผู้จัดขอแจ้งให้ทราบว่าจะมีการ แสดงดนตรีสดด้วยบวกกับการพูดคุยสลับไปนะคะแล้วก็บางช่วงอาจจะมีการพูดคุยแล้วก็เปิดเพลงสลับกับปรัชญาต่างๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะ ปล่อยเพลงสักเพลงหนึ่งก่อนแบบสดๆนะคะ
เดี๋ยว ทำความเข้าใจเพราะว่าไมค์อีกตัวนี้เสียงเบาผมจะต้องถ้าเกิดว่านี่ต้องดังขึ้นไปเรื่อยๆให้ได้ยินนะแล้วก็ลองปิดตัวนี้นะครับแล้วก็ลองดูต่อลองพูดหน่อยครับต่อ
สวัสดีครับ
กลองลองตีหน่อยครับกลอง ต้องสงสัยต้องไปอยู่นอกห้อง <laughs> เสียงดังมากเกินไปหรือเปล่า นะอันนี้พอตอนนี้ใช้ไมค์อยู่แค่2ตัวนะครับ ลองอีกตัวหนึ่งเราพูด
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเพลงเลยนะคะ
ประมาณนั้น
ใช่ไหมคะ ก็อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะคะโดยเฉพาะทางหอกระจายข่าวนะคะ ผู้จัดเองจะรบกวนเวลาที่จะเปิดหอกระจายข่าวสำหรับ1เพลงแรกเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะมาเข้าชมนะคะสังเกตการณ์ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญที่ศาลาปลื้มใจนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะให้รับฟังเพลงแบบสดๆในแบบอะคูสติกของ สองสีพี่น้องนะคะก็คือคุณวัลลภ พลเสนคุณไก่แมลงสาบและนายอดิศักดิ์พลเสนนะคะพี่ต่อเสบียงแล้วก็มีมือกลองด้วยนะคะ สำรวมบางบัวทองค่ะในเพลงแรกค่ะ
บนเส้นทางที่แสนไกล จะก้าวไปดังใจหวัง คงจะพบสิ่งสุขสันต์ มีสักวันได้เป็นจริง ตะวันแก่ลับขอบฟ้า มันเป็นสัญญาเตือนให้ หยุดพักผ่อนอย่าร้อนใจ แล้วเอนกายลงข้างทาง ริ่งรีดประสานเสียง เป็นสำเนียงกล่อมไพร หิ่งห้อยจะน้อยไป วนเวียนไปไรทุกตรง ริ่งรีดประสานเสียง เป็นสำเนียงกล่อมไพร หิ่งห้อยจะน้อยไป วนเวียนไปไรทุกตรง บนเส้นทางที่ผ่านไป และสีวิไลอยู่ไกลห่าง ไม่เคยพบบนเส้นทาง ฟ้าหรือล่างจะถามใคร เดินทางมานานวัน สถานนั้นก็เปลี่ยนแปลง อ่อนโรยหมดเรี่ยวแรง ภายใต้แสงจันทรา อ่อนโรยหมดเรี่ยวแรง ภายใต้แสงจันทรา อ่อนโรยหมดเรี่ยวแรง ภายใต้แสงจันทรา ไม่เคยร้องนานเพลงนี้
ก็ให้พี่ต่อแล้วก็พี่ไก่นะคะได้พูดคุยกันตามอัธยาศัยแล้วก็เหมือนกับเป็นการ แสดงคอนเสิร์ตแบบพูดไปแล้วก็ เล่นดนตรีไปอย่างนี้นะคะดีไหมคะ
ก็ดี
นะคะแล้วก็สำหรับช่วงเวลานี้นะคะต้องขออนุญาตคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทางหอกระจายข่าวนะคะขออนุญาตที่จะปิดหอกระจายข่าวนะคะแล้วก็คุณผู้ฟังที่อยากจะมาร่วมชมนะคะก็เชิญได้ที่สถานีวิทยุชุมชนบ้านห้วยขวางนะคะที่ศาลาปลื้มใจค่ะนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะคะทาง FM 98.15 MHz นะคะก็สามารถติดตามรับฟังได้ค่ะนะคะเราจะทำการออกอากาศอยู่แบบนี้นะคะจนกระทั่งปิดรายการนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะขอมอบเวทีแห่งนี้นะคะให้กับคุณไก่แมลงสาบแล้วก็คุณต่อเสบียงนะคะได้ดำเนินการ
คุณสำรวมด้วย คุณสำรวมบางบัวทอง
คุณสำรวมบางบัวทองด้วยนะคะแกตัวเล็กค่ะนะคะก็เลยมองไม่ค่อยเห็น <laughs> นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังการ ถ่ายทอดในการที่จะบันทึกเรื่องราวของ ศิลปินวง The แมลงสาบ Project ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงอัลบั้มแรกเป็นเพลงเป็นอะคูสติกนะครับงานชุดนี้มี วงแฮมเมอร์พี่อนุชาวงแฮมเมอร์มาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ยังมี ยูโซโทโยด้ามาจากญี่ปุ่นนะครับลงเครื่องมาก็มาช่วยงานเป็นงานอะคูสติกชุดแรกของแมลงสาบประมาณปี 34 นะ
34
ประมาณปี 34 นะครับเป็นอะคูสติกต่อเขาร้องไว้ครับ